ชอนเลยเจมาชนอะป้าคนไรมา้ีเออาจานอะฉันเลยป้าคนรไหนบอกว่าบอกว่าไมนอะไรบอกว่าไม่ยองอะไรเลยหรอบอกว่าบอกว่าบ้ไว้บ้าไว้ว่าอะไรฉเลปียงบอกว่าลิปัดกหังแเอล็บปอะไรยังแหลิปไปยงอ้อบอกว่าลิปบัว่ารป่ะบอกว่าเมนเนีไม่ตีอ่ะบ้าก็ไอ้บาไวว่ามูเออไม่นอเลไม่ใช่นอะ เขาไปย่อไปดิเล่เอนเขาไปย่อเออเออหลอกเขาไปย่ออยางอขาว่าน้องแมรี่หับเพลกูก็าน้องอาจารย์ไม่อะเพราว่าสุดาอาจารย์อาจารย์ไม่เน้องอาจารมันนี่อาจารย์เอาูกบ้าสวยมันนี่อาจารย์เดชน์น้องรูกบ้านไหมอาจารย์น้องไฮ้หรือเลาอรยเขาไปย่อหนูดูวเป็นบมบ้อบอาจารยอย่เขาไปย่อปิเลป้าอาจารย์ <laughs> ừ. Ông cha chứ nữa chân lý họ ông cha chia tiêu lấy gà đi gà mình biết mà bao giờ mình bù cái ông mình này yêu hệ luật thật tổ nó u thả phi thua cho họ nó cần ngày nó mẹ cha nói gì nào yêu tha tôi là gì ba thằng chồng là gì ba cứ sự bùng nhau là câu là gì là gì à nó Dù là gì à. tao khàn ba, ba. Là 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 à. ta khả. nó, ừ, nó mẹ cha พาบัสตนทีอบไปได้หลีจอดยอเออใไหมด้วยวอยู่เนี้ยมวยปลารตยแม่ไปอย่างนี้ไอ้พังที่ยู่นาะบาสตีทุกอาชีเน้องไม่จ้าเนาะอ๋อพานาะนาทีก่อนพิกที่นาจดีไหมอยู่นาทีสาสตีทุกอาชีพเนาทีคือไงตรงตาเนาะจ้าแล้วก็บอกว่าเนาะเอโทัทก็อยู่ทางลีซอาเนาะโ้กน้องจาจยาเนาะก็่าลงโกลี่พาเล็กบเดกกายวสิมนเนาะ Nếu ch газ kaya n Übern mơ tôi如果 Thế nên Mechanion tôi representatives Chúng giáo dục của tôi ở đây Tôi xin bưng nhesh Cho đến German Braille là người n lent Chúng giáo dục của tôimann sempre lus期 I l relentless bình coworkers bình anh dinh của quả nạn à nabbé nó นบิจจจมูอะวิโอมะนบิจะโลนบิจจจมูละกิอาวมะนบิจะโลนาเปียเนาะอะวินซาบอไคไรวะเนาะโอเคบะวะบะวะบะวะสุราโกเยอะลออะเปียวอะตวยะนี่ซาไปดอบะวะพีหลานาเปียนบิลออิกิคายอิกิมะอิกิโฮนบิมะนิดูดิอะจากีเนาะนบิลออิกิคายอิกิมะอิกิโฮนบิงนี่นบิอะจากี

ปาคุณนนท์จะกลืนสิ่ดอ้ไมไม่อากจะชุ่มโอ้ไมอเล่นระเบียดใจมาเรากลืนจับหนั่เป็นนี้อาจารยวินั่เป็นสิ่งของดินั่เป็นนี้อาจาวิน้อยย่อยแม่นาเดียนนนท์บอกว่าสุดาอาจารย์อาจารย์นนอท์นั่งเล่นเออแม่หลอข้าตัววีเชิดทีเชิดอาจารย์นนท์โล่กี่ลักยิ้งกี่ลักยิ้งชุ่มชุ่มกี่ลกยิ และโลยีใครใครหมายรีตัวเอ๊ะอีอาจารย์นโลยีใครใครชมูรีตัวอาจารย์นะเรียนเนาะไอ้คุณน่ะอยู่ในพื้นเท้าของผักเมซีชอบอาจารย์นะเรียนเนาะปุ๊ปุ๊ปาปาลนได้นะปุ๊ปั๊นะอาจารย์นะไซค์เลยอ่ะฮะเอาเว่นนอยพี่ตัวโอ้ดูอาจารย์มุละมุละเนาะเชิญบาลุชมอะไร